ลูกสาวที่แสนดี ผ่านโลกมาสี่สิบปีเศษของผมดูมันช่างรวดเร็วเสียเหลือเกินเมื่อตอนเป็นเด็กก็อยากให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยากให้อายุน้อยๆเท่ากับเด็กๆใจมันช่างเป็นห่วงสังขารร่างกายนี้เสียจริงกลัวจะเป็นอย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างได้พบกับของชอบใจและไม่ชอบใจบ้างบางเวลาก็ร้องไห้ บางเวลาก็หัวเราะร่าเริงบางเวลาก็วิ่งหนีบางเวลาก็หลบเร้น ช่วงชีวิตที่ผ่านมาของผมพบทั้งห่วงสุขห่วงทุกข์รักคนกันไปไม่จบสิ้น ทั้งๆที่รู้ว่าชีวิตและอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตก็ต้องเป็นเช่นนี้ แต่เหตุใดเล่าผมยังชอบประพฤติผิดอยู่เสมอ พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าศีลห้าเป็นสมบัติของมนุษย์ ได้รู้ได้ยินพระเทศน์ก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปไม่สนใจใยดีที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ชีวิตตลอดจนครอบครัวแต่ประการใดเลยมันช่างน่าเศร้าใจยิ่งนักที่เกิดมามีแต่ทำลาย ทำลายต่อไปไม่รู้ว่าจะจบสิ้นในวันเวลาใดของชีวิต ผมมีภรรยาแล้วมีบุตรชายหญิงหลายคนที่โตแล้วก็มีที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ก็หลายคน ฐานะของผมนั้นนับว่ามีความมั่นคงพอสมควรมีบ้านหลังใหญ่มีที่ดินที่นาและสวนผลไม้อีกหลายแปลง สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมไม่ทุกข์ร้อนเลยเพราะกิจการงานแต่ละอย่างนั้นผมใช้ปัญญาสั่งการและเรียกใช้ทั้งสิ้น แต่ด้วยนิสัยสันดานเป็นชายชอบสนุกมาแต่สมัยวัยรุ่นยังไม่จางหายไปจากหัวใจ ทำให้ผมชอบลักลอบแอบมีความสัมพันธ์กับหญิงแก่แม่ม่ายหลายคน เมื่อผมเบื่อหน่ายก็จะหาทางออกโดยวิธีการต่างๆนานาจนพวกหล่อนเอื่อมระอาไปเองและก็จะไปหาหญิงสาวรายใหม่มาปรนเปรอต่อไป โดยผมจะนัดหมายไปพบกันที่โรงแรมบ้างบ้านพักตากอากาศบ้าง หรือตามร้านอาหารที่ลับตาคนบ้างเมื่อเสร็จสมอารมณ์หมายก็จ่ายเงินเป็นค่าสนุกให้กับหล่อนจำนวนหนึ่งมากบ้างน้อยบ้าง บางคนทำท่าจะติดพันผมก็จะใช้วิธีเพื่อนฝูงที่ชอบทางนี้หลอกพาไปข่มขืนจะได้ตั้งข้อรังเกียจหล่อนว่าหญิงหลายใจและจงใจจะละทิ้งหล่อนไปในที่สุด หญิงสาวเหล่านี้เมื่อผิดหวังจากผมแล้วบางคนก็ไปเป็นหญิงคนชั่วตามสถานบริการต่างๆบางคนก็หายสาบสูญไปไม่พบไม่ทราบว่าไปอยู่แห่งหนตำบลใด แต่ผมก็ไม่สนใจหล่อนหรอกว่าจะเป็นเช่นไรขอเพียงแต่ให้ผมพบความสุขจากเนื้อหนังมังสาแต่เพียงอย่างเดียวก็พอไม่ได้เอาใจหล่อนมาเป็นอารมณ์ การประพฤติปฏิบัติเช่นนี้แม้จะไม่มีคนเห็นคนรู้แต่อย่างหนึ่งที่ผมรู้แก่ใจก็คือผีสางและเทวดาเห็นการกระทำอันแสนต่ำช้าของผมอย่างแน่นอนและคงจะคอยจ้องซ้ำเติมผมทันทีถ้าหากว่าพลาดพลั้งลงในวันใด และแล้ววันหนึ่งผมตั้งใจจะไปเยี่ยมบุตรสาวซึ่งไปศึกษาอยู่ที่จังหวัดลำปางเป็นบุตรสาวคนเดียวของผมที่ผมรักและเป็นห่วงอยู่เสมอ เงินทองเพื่อใช้จ่ายในการศึกษาผมส่งมาให้ใช้อย่างไม่ขาดมือเพราะคิดว่าบุตรสาวจะได้ตั้งใจเรียนตามที่ผมหวังไว้ ผมไปจังหวัดลำปางในครั้งนี้โดยไม่แจ้งล่วงหน้าให้บุตรสาวได้รู้เพื่อว่าจะให้ลูกได้ตื่นเต้นและดีใจในการไปเยี่ยมของผมเมื่อไปถึงลำปางแล้วก็จัดการหาที่พักโดยพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง กะว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะไปเยี่ยมบุตรสาวตามที่คิดไว้ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดบรรยากาศคงจะปลอดโปร่งดีเป็นแน่แท้ ค่ำคืนของวันนั้นจึงเป็นค่ำคืนที่ผมขึ้นรถเที่ยวตามร้านอาหารและบาร์ในตัวเมืองก็ดื่มสุราพานารีเที่ยวดูรายการบันเทิงต่างๆก็นับว่าผมใช้ความเป็นชายชอบสนุกอย่างคุ้มค่าที่ได้มาในครั้งนี้ แต่หาเพียงพอต่อความต้องการไม่เมื่อกลับมาที่พักแล้วก็โทรศัพท์เรียกบอยให้ช่วยหาหญิงบริการให้สักคนเลือกที่หุ่นดีผิวขาว และที่สำคัญอัธยาศัยไมตรีต้องดีด้วยใจอย่างงามผมสำทับไปเช่นนั้น รออยู่เพียงครู่เดียวบอยก็มาเคาะประตูเรียกใจผมเต้นแรงนึกยิ้มกระยิมเลยทีเดียวคิดว่าช่างรวดเร็วทันใจเสียเหลือเกิน ผมไม่รอช้าอีกต่อไปแล้วรีบลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูทันทีบัดดลนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงมากลางหัวใจของผม หัวใจแทบช็อกหายเมาเหมือนปลิดทิ้ง ก็หญิงสาวที่บอยพาเข้ามาหล่อนเป็นบุตรสาวของผมนั่นเองเธอเองก็อ้าปากค้างพอได้สติก็รีบวิ่งหนีไปจากที่นั่น สุดที่ผมจะเอื้อนเอ่ยทันโธ่เวรกรรมของผมแท้ๆนี่แหละครับเวรกรรม เข้าทำนองสุภาษิตที่ว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว